อ่ะพวกเธอพวกเธอได้เวลาเข้าเรียนแล้ว นั่งที่กันให้เรียบร้อย ถึงชั่วโมงฉันแล้ว ใครยังไม่เข้าเรียนหัวหน้าห้องไปตามมา ต้องให้บอกทุกรอบฉันหักคะแนนจิตพิสัยพวกเธอให้หมด อ่ะมาเลยวันนี้นะคะ สูตรปั่นนะคะ วันนี้คุณครูมีสูตรปั่นมาฝากพวกเธอนะคะสำหรับแก้ว สิบหก ออนนะวันนี้นะคะ ให้เครดิตแก้ว สิบหก ออนเขาบ้างนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของนมสดสตรอเบอรี่ปั่นแก้ว สิบหก ออน เออนะ มาดามทำแบบไหนเหรอนะคะ เดี๋ยวมาดามแบ่งปันให้นะคะ แล้วเดี๋ยวพวกเธอก็ไปปรับใช้เอานะคะ ทุกอย่างมันปรับได้นะคะ ปรับนะคะ ไม่ใช่เปลี่ยนสูตรเขาซะจนลูกค้ากินไม่ได้ บอกแล้วก็ไม่เชื่อ อ่ะมาก็เริ่มต้นกันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นมสดปกติแล้วมาดามใช้นมสดเมจิฝาสีน้ำเงินนะคะ แต่พอดีว่าเหมือนจะขาดตลาดหรือเปล่าไม่รู้เพื่อนๆเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมนมเมจิมันมันไม่มีเลยอ่ะมาดามเดินซื้อแถวบ้านอ่ะทั้งโลตัสทั้งเซเว่นไม่มีเลยนะคะ ก็เลยเอาไว้ที่มีเนี่ยมาใช้ก่อนแต่จริงๆแล้วใช้เมจินะคะ ปกติมาดามใช้เมจินะอ่ะ โอ้ยี่ห้อนี้เขาไม่มีตัว ฟอยล์ตรงปากขวดให้เลยเนาะ เผลอเปิดแรงเลยอามา ใช้นมสดนะคะ ลงไปที่ แปดสิบมิลลิลิตร ค่ะ นมสด แปดสิบมิลลิลิตร มา ใส่มาเลย มาดามใส่สองครั้งนะคะ แปดสิบมิลลิลิตร อ่ะ จากนั้นนะคะพวกเธอ ใส่ตัว นี่เลยสตรอเบอรี่ติ่งฟงเรานี่แหละนะคะ ใส่ลงไปที่ สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ ใส่มา สี่สิบมิลลิลิตร นะจ๊ะ ตั้งใจเรียนนะพวกเธอ มัวแต่ชงแต่แชทอะไรกัน สี่สิบมิลลิลิตร สำหรับสตรอเบอรี่ติ่งฟงนะคะ แล้วก็ ให้เพื่อนๆนะคะ ใส่ ตัวนมข้นนะคะ ลงไปที่ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ นมข้นใส่ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ลดหวานเพิ่มหวานได้นะคะ ลดหวานก็ ลดได้ที่ตัวนมข้นก็ได้นะคะ แต่ไม่ลดที่ตัวสตรอเบอรี่นะคะ เพราะว่ามันจะไม่มีกลิ่นสตรอเบอรี่เลยเวลาที่เราไปปั่นเวลาลูกค้ากินนะคะ อ่ะ สามสิบมิลลิลิตร นะคะสำหรับนมข้นนะคะ ใส่ สามสิบมิลลิลิตร นะ ใส่ลงมา นมข้น สามสิบ แล้วก็ใส่ตัวนมข้นจืดลงไปอีก สามสิบ ค่ะ ใส่ลงมาอีก สามสิบมิลลิลิตร เลย เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ สามสิบมิลลิลิตร อ่ะ แล้วทีนี้เนี่ยมันเป็นสูตรปั่นเนาะมาดามจะใส่ตัวน้ำเชื่อมด้วยน้ำเชื่อมมาดามใช้น้ำเชื่อมมิตรผลนะคะใส่ลงไปที่ สิบถึงยี่สิบ มิลลิลิตร ใส่ได้ค่ะถ้าเพื่อนๆที่เจอลูกค้าที่เขาไม่ชอบกินหวานนะคะไม่ต้องใส่น้ำเชื่อมนะคะเออไม่ต้องใส่น้ำเชื่อมก็ได้แต่ถ้าคนที่เขากินปกติอะถ้าไม่ใส่น้ำเชื่อมเนี่ยเขาจะว่ามันจืดนะคะมันยังไม่ถึงอะเออร้านมาดามเป็นแบบนี้แหละเวลาใส่อะไรแล้วใส่มันแบบเข้มข้นถึงใจอะอืมอ่ะลูกค้าก็มักจะบอกโอ้ร้านนี้นะเขาจัดเต็มเวลาเขาใส่ให้นี่เขาใส่ให้แบบถึงใจจริงๆไม่หวงเครื่องประมาณนี้นะคะร้านมาดามจะเจอ feedback แบบนี้นะก็คนให้เข้ากันเลยนะคะคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยเราก็จะได้เตรียมปั่นแล้วพวกเธออืมมียากอะไรฉันเป็นทุกอย่างให้พวกเธอหมดนั่นแหละยกเว้นเป็นปกติอ่ะเนี่ยโอ้โหสีสันสวยมากมาคราวนี้เราเตรียมปั่นเลยพวกเธอเอาเข้าเครื่องปั่นได้เลยมาเลยจ้ะมาเลยเข้าเครื่องปั่นละมุนมากแล้วก็แก้วสิบหกออนซ์นะคะตักน้ำแข็งมาเลยค่ะใส่มาหนึ่งแก้วแบบนี้นะแล้วก็ขออีกนิดนึงเนี่ยแล้วก็เอาอีกมาใส่ลงมาทีนี้ปั่นเลยจ้ะเธออ่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงปั่นเลยเรียบร้อยเห็นไหมง่ายไหมพวกเธอโอ้ยจะไปยากอะไรสูตรฉันน่ะไม่มีอะไรซับซ้อนยุ่งยากมากมายปานนั้นหรอกจดกันไปใครเข้าเรียนก็จดไปอยากได้สูตรไหนก็เข้ามาจดเอาหรือจะอยากได้สูตรเป็นเล่มก็ย่อมได้มีนะคะอ่าใส่มาเลยใส่มาเลยแก้วนี้สิบหกออนซ์เนี่ยเธอขายยี่สิบห้าบาทก็ได้นะพวกเธอปั่นเนาะแต่เรื่องคิดราคาอย่างที่มาดามเคยพูดนั่นแหละมันอยู่ที่พื้นที่จริงๆมันไม่ได้หมายความว่าจะขายได้ราคาเดียวกันซะทุกที่หรอกอืมเนี่ยมันก็ได้แล้วเห็นไหมช่วงเนี้ยวัตถุดิบอะไรมันขึ้นราคาหมดไงมาดามเข้าใจมากๆเลยนะจะขึ้นราคาก็กลัวกันใช่ไหมกลัวลูกค้าไม่ซื้อใช่ไหมอืมเข้าใจเลยนะเนี่ยเราก็ได้แล้วเห็นไหมสตรอเบอรี่เนี่ยเอ่อนมสดสตสตรอเบอรี่ปั่นนมสด โอ้ยมาดามนมสดสตอเบอรี่ปั่นนะคะสำหรับแก้ว สิบหก ออนซ์ เออใครสนใจก็เข้ามาจดสูตรได้เลยหรือเพื่อนๆอยากจะได้สูตรเป็นเล่มแบบนี้นะคะเข้ามาสั่งมาดามได้นะคะเข้ามาพูดคุยกับมาดามสอบถามรายละเอียดก่อนได้ไม่มีปัญหาคือคือสูตรเนี่ยเหมาะกับใครก็คือเหมาะกับ คนที่ขี้เกียจจะเข้ามาจดแล้วอ่ะอืมบางทีจดแล้วทำหายอย่างเงี้ยเออ เอาสูตรไปเลยซื้อสูตรไปเลยง่ายดีอะไรประมาณนี้นะคะก็ก็ได้ค่ะเข้ามาปรึกษามาดามก่อนได้นะคะสอบถามก่อนได้ค่ะนะอ้าวเรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะนมสดสตรอเบอรี่ปั่นแก้วสิบหกออนซ์ อ่ะไหนดูซิฉันก็ได้ชิมให้พวกเธอดูว่ารสชาติสูตรของฉันมันเป็นยังไง ชิม อือหือ โอ้ สุดๆอ่ะเออลองเอาไปทำนะเพียงแค่มีเทคนิคนิดนึงถ้าลูกค้าคุณไม่ชอบหวานคุณอาจจะไม่ต้องใส่ตัวน้ำเชื่อมก็ได้นะคะส่วนสูตรปกติก็ใส่น้ำเชื่อมให้เขาหน่อยเพราะว่าถ้าไม่ใส่น้ำเชื่อมแล้วบางทีมันมันจืดไปสำหรับเขาเพราะว่าเราเอาไปปั่นไงนึกออกใช่ไหมอ่ะเรียบร้อยแล้วนะสำหรับสูตรนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลด้วยนะคะเดี๋ยวมาดามจะทำคลิปดีๆแบบนี้ส่งต่อเพื่อนๆทุกคนอย่างแน่นอนเลยค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ